สนับสนุนคลิปโดย The Fabric อยุธยา ทำเลอยู่ใกล้วัดกล้วยอยุธยานะครับ จำหน่ายอุปกรณ์ตัดเย็บเสื้อผ้าทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับช่างหรือมือใหม่หัดเย็บนะครับ อุปกรณ์เครื่องหนังต่างๆ กระดาษสร้างแบบนะครับ แผ่นหนังต่างๆนะครับ สนใจดูรายการสินค้านะครับ แอดไลน์ ID 0864588835 ท่านจะได้รับแคตตาล็อกสินค้าให้เลือกในการช็อปออนไลน์นะครับ หรือสนใจสั่งสินค้าโทร 0814334339 นะครับ สนใจสินค้าทักหรือโทรเลย คุณจะได้โปรโมชั่นพิเศษ พร้อมบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศ สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้อยู่กับช่อง TURUNMUTHU แล้วนะครับผม วันนี้นะครับพามารับชมเกี่ยวกับ All New Camry ปี 2024 นะทุกคน เรียกว่า Big Minor Change ก็ได้นะครับ รายละเอียดนะครับก็สเปคต่างๆนะครับ ภายนอกมาเจาะรับชมกันเลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วคุณรู้เรื่องเลยอ่ะ ตัดสินใจได้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องให้ด้วยนะครับผม มุ่งสู่ 20,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ เอาละครับ All New TOYOTA CAMRY นะครับ เปิดตัวมาด้วยราคา 3 รุ่นนะทุกคน เริ่มรุ่นแรกได้รุ่น Smart นะครับ เปิดกลับมากับราคา 1,455,000 นะทุกคนถูกลงนะรุ่นต่อมานะครับ รุ่นพรีเมียมนะครับ รุ่นกลางเปิดมาที่ 1,639,000 นะทุกคน และตามมาด้วย Premium Luxury นั่นเองนะครับ มากับราคา 1,789,000 เท่านั้นนะทุกคน ราคาถูกลงนะตัวนี้ สงครามราคานี่มันทำให้ได้รถที่ถูกจริงๆทุกคน เอาละครับในส่วนของออปชันภายในมาติดตามกันต่อกับ Ep2 นะครับผม ส่วนภายในนะมีให้เลือก 2 สีนะครับ สีโทนออกน้ำตาลแบบเอาผ่าเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของโทนสีดำนะครับ มีให้เลือกตามสีของตัวถังนะทุกคนในส่วนของตัวพวงมาลัยนะครับ ไม่มีลายไม้มายุ่งนะแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ มีแต่เป็นพวงมาลัยที่หุ้มหนังแต่สัมผัสหนังที่ดีนะครับ น่าสัมผัสอย่างยิ่งเลยพวงมาลัยทรงใหม่ซะด้วยนะครับ ในระบบพวงมาลัยนะครับเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ ทุกคนไม่ใช่ไฟฟ้าการขับขี่นะเป็นแบบสูงต่ำแล้วก็เข้าออกนะครับ เป็นแบบไฟฟ้าปรับด้วยปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ยังไม่พอนะครับ ยังมีระบบ welcome ด้วยนะครับ ก็คือทั้งพวงมาลัยแล้วก็เบาะนั่งคู่หน้านะครับ ปรับระดับให้ตอนสตาร์ทรถและดับเครื่องรถให้ด้วย โอ้โห ออปชันนี้มีมาตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ทุกคนในด้านซ้ายปรับระบบของเครื่องเสียงก็โทรศัพท์นะครับ รับสายวางสายนั่นเองนะครับ สั่งงานด้วยเสียง command นะครับผม ในส่วนของด้านขวาก็เช่นกันก็เป็น pattern ของรถญี่ปุ่นนั่นเองนะครับทุกคน ก็ปรับในเรื่องของ Safety Sense และระบบการขับขี่นั่นเอง แล้วก็ระบบของหน้าจอควบคุมต่างๆนะ มีมาให้ครบนะครับหนำซ้ำยังไม่พอทุกคน โอ้โห มี paddle shift มาให้นะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวากันทีเดียวเลยนะครับทุกคน เอาละครับมาดูในส่วนของระบบเปิดปิดไฟหน้านะครับมีเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้นะครับแต่จะบอกทุกคนว่าไฟตัดหมอกมันไม่มีมีแต่ไฟตัดหมอกหลังนะจ๊ะสวิตช์ก็เห็นไหมในส่วนของระบบปัดน้ำฝนนะครับก็เป็นแบบออโต้มีมาให้นะครับพร้อมระบบหน่วงเวลาฟังก์ชันมีมาให้ครบครันกันเลยทีเดียวนะทุกคน ระบบหน้าจอเป็นแบบ Full Digital แล้วนะทุกคนมาพร้อมกับมาตรวัดที่สีสันสวยงามแจ่มใสนะฮะยังไม่พอนะครับในโหมดสปอร์ตนั้นต้องการขับขี่ที่อารมณ์วัยรุ่นหรืออารมณ์ต้องการความเร็วนะครับมาตรวัดจะเปลี่ยนให้เป็นสีแดงตามที่คุณเลือกโหมดด้วยนะครับยังไม่พอนะทุกคนหน้าจอจะแสดงการขับขี่และหน้าจอระบบการนำทางขึ้นที่หน้าจอ Full Digital ตัวนี้ให้อีกต่างหากด้วย ด้านบนยังมี Head Up Display มาให้นะครับแสดงความเร็วที่กระจกนะฮะด้านหน้าให้ทุกคนมองเห็นกันด้วยนะครับไม่ต้องละสายตามามองจอนะส่วนเพดานนะครับก็มีสวิตช์ปรับปิดในเรื่องของ Panoramic Sunroof นะครับแล้วก็ไฟภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับมีไมโครคันเปิดปิดตรงนี้ด้วยนะทุกคนไฟเป็นแบบ Full LED ด้วยนะ ยังไม่พอนะครับทุกคนเขายังใส่กล้องหน้าของ Toyota มาให้ด้วยซึ่งเป็น Accessory นะครับสามารถเพิ่มเติมกล้องมองหลังกันได้ที่ศูนย์ Toyota นะทุกคน ในส่วนของหน้าจอนะครับเป็นแบบหน้าจอขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับมีทั้งระบบ Android Auto นะครับมีระบบแสดงผลต่างๆนะครับมีให้ทั้งกล้องมองหลังเอ่ยระบบนำทางเอ่ยนะฮะมีมาให้ครบเซตกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมเครื่องเสียงนะครับ แบบลำโพงของ JBL ถึง 9 ลำโพงกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนยังไม่พอนะครับสามารถทำเป็นระบบนำทางด้วยการแค่ผ่านระบบของมือถือก็ได้เช่นกันนะทุกคน นี่ครับระบบเครื่องเสียงของ JBL แต่ตัวเครื่องเสียงนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นของ JBL หรือเปล่านะทุกคนแต่ลำโพงคือของ JBL พร้อมกับซับวูฟเฟอร์ด้านหลังรถมีมาให้คุณเสียงกระหึ่มกันถึง 9 ลำโพงกันเลยทีเดียวกันครับทุกคนโอ้โหฟังกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันเลยนะฮะแต่ยังแอบกระซิบนิดนึงนะครับส่วนมากก็แอบไปเปลี่ยนกันอยู่ดีใช่ไหมครับ ในส่วนของแอร์นะครับก็เป็นแบบ 3 โซนในตัวท็อปนะครับคือซ้ายขวาและก็แยกในส่วนของด้านหลังได้อีกโซนหนึ่งต่างหากนะครับปุ่มปรับแอร์เข้ารูปทันสมัยนะครับเดี๋ยวนี้ดีไซน์สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับยังไม่พอนะทุกคนยังมากับที่ชาร์จแบตของ Wireless ไร้สาย charger นั่นเองนะครับสามารถวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จนะครับนี่เป็นอุปกรณ์แทบมาตรฐานกับรถทุกรุ่นเลยนะ ในส่วนของระบบการขับขี่นะครับก็มีโหมด Eco Normal และก็โหมด Sport มาให้นะครับและก็มีโหมด EV ด้วยนะครับแบบเงียบๆในการขับขี่นะครับช่วงที่ขับขี่ความเร็วต่ำนั่นเองและยังมี Auto Brake Hold มาให้ด้วยนะทุกคนไม่หลงไม่ลืมส่วนด้านขวานะครับมีให้คุณครับสวิตช์ปรับม่านไฟฟ้านะครับปรับจอนะครับกล้อง panoramic นะครับระบบควบคุมการทรงตัวระบบปรับปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติและระบบปรับไฟหน้าอัตโนมัติสูงต่ำด้วยปรับระดับไฟหน้ามีมาให้ครบครันนะครับ ส่วนของแผงประตูนะครับก็เป็นมาตรฐานโตโยต้านะครับปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะครับและล็อกกระจกมีมาให้ส่วนสวิตช์กระจกเป็นแบบ one touch ขึ้นลงสัมผัสเดียวนั่นเองนะครับทุกคนภายในนะครับมีสีให้เลือกนะครับเบาะคู่หน้าเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ปรับกันพร้อม memory stick กันเลยทีเดียวนะครับส่วนคนนั่งปรับแบบทิศทางนะครับนี่ปรับไฟฟ้านะครับ ก็ให้สัมผัสมือเดียวครับ ปรับขึ้นลงสูงต่ำตามใจชอบกันเลยนะครับพร้อมปุ่มปรับด้านข้างเบาะคนนั่งเลยนะครับต้องการให้แบบเอนไปเอนมาเดินหน้าถอยหลังก็ปรับด้วยสัมผัสมืออาจจะปรับจากเบาะนั่งหลังก็ได้นะโดยไม่ต้องเอื้อมไปเบาะที่ข้างคนขับออปชันนี้ดีนะครับเห็นด้วยนะฮะทุกคน ยังไม่พอออปชันนี้ครับยังเป็นเบาะเป็นแบบไฟฟ้าแบบด้านคนขับเป็นแบบ Welcome Seat นะครับก็คือถอยหลังให้คุณเมื่อคืนขึ้นรถมาและ เดินหน้าออกเมื่อคุณออกจากรถเมื่อดับเครื่องนั่นเองนะครับส่วนเบาะหลังเป็นแบบหัวหมอนแบบ Butterfly นั่นเองนะครับทุกคน ในส่วนนี้นะครับก็มีมาให้โทนสีนะครับก็มีทั้งสีออกน้ำตาลส้มนะครับแล้วก็ในส่วนของสีดำส่วนของตัวรถที่คุณเลือกตามสีภายนอกนั่นเองนะครับตัวเบาะดูกว้างใหญ่นะ เบาะผู้โดยสารนะครับทุกคนปรับด้วยไฟฟ้าฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับทุกคนปรับได้ถึง8องศากันเลยทีเดียวนะครับแต่ส่วนมากก็แทบไม่เห็นผลเนาะในส่วนของคอนโซลกลางนะครับก็เป็นที่เท้าแขนในตัวแล้วก็ปรับสวิตช์เบาะและก็สวิตช์แอร์ต่างๆนะครับมีตรงนี้อย่างนี้ครบครันกันเลยทีเดียวนะครับ ที่วางแขนเอาดูใหญ่โตนะแต่ถ้าในรุ่นของสมาร์ทเริ่มต้นนะครับจะแอบเป็นที่วางแก้วแล้วก็ที่พักแขนแบบนี้นะจ๊ะทุกคนนะ นี่นะครับก็รุ่นเริ่มต้นก็จะได้แบบนี้กันนะครับ ในส่วนของแผงประตูด้านข้างนะทุกคนยังมีม่านบังแดดแบบอัตโนมือดึงให้นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับก็ยังเป็นออปชันที่ทุกคนยังให้อยู่นะฮะยังไม่ขาดตกไปไหนนะครับตัวนี้แล้วก็ด้านหลังยังมีม่านบังแดดแบบไฟฟ้านะครับสัมผัสเดียวนะครับปรับได้ทั้งด้านหน้าคนขับและด้านผู้โดยสารด้วยนะครับผ่านสวิตช์เท้าแขนนั่นเองนะฮะยังไม่พอนะครับก็ให้ช่องแอร์มาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับในส่วนของตอนกลางนั่นเองเสียดายนะครับบนเพดานไม่ให้มาแบบเล็กซัสเนาะในส่วนของระบบเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างนะครับช่วงล่างก็เป็นแบบ TNGA นั่นเองนะครับในแนวของ Toyota ที่นี้บอกว่าอัปเดตในเรื่องของโช้คอัพเป็นแบบ2 step นั่นเองนะครับก็ในเรื่องของการยุบตัวมากน้อยนะครับถ้ายุบตัวน้อยก็ให้ความนิ่มนวลให้ตัวมากก็ให้ความ confirm ที่แข็งขึ้นซึ่งแตกต่างจากระบบเดิมนะครับซึ่งถ้ายุบนิ่มนี่คือรถจะย้วยนะฮะถ้า confirm รถจะแข็งแต่นี้ Toyota เขาบอกโฉมนี้ปรับปรุงโช้คอัพให้ทำงานได้แบบนี้กันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของถุงลมนิรภัยทุกคนลดเหลือออปชันนี้นะครับในตัวนี้ลดเหลือแค่7ตำแหน่งนะหายไป2ใบจากโฉมที่แล้วนะทุกคนในตัวนี้ แต่ไม่ว่ากันนะครับได้ตัวอื่นแถมมากับราคาที่ถูกลงในเรื่องของระบบแจ้งเตือนมุมนะครับให้ทั้งหน้าทั้งหลังถึง8ตำแหน่งกันเลยทีเดียวทุกคนในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Safety Sense เวอร์ชันใหม่นะครับที่ได้มาในโฉมนี้นะครับก็จะได้ระบบเตือนมุมอับรถสายตานะครับเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลังนะทุกคนเตือนเมื่อรถเปิดประตูเมื่อลงจากรถด้วยนะตัวนี้เหมือนรถตู้แล้วนะเปิดเนี่ยนะครับแล้วก็มีระบบเตือนว่าถอยหลังและช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับระบบแปรผันความเร็วอัตโนมัติแบบ All Speed นั่นเองทุกคนและระบบลดความเร็วเมื่อเข้าโค้งนะแล้วก็ระบบตรวจจับจักรยานด้วยนะ และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมดึงกลับให้ด้วยนะครับไม่พอนะครับยังมีระบบควบคุมรถอยู่กลางเลนด้วยนะคือคุณปล่อยมือขับได้นิดนึง และระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อเคลื่อนที่ด้วยความเร็วด้วยนะครับระบบล็อกความเร็วนะครับ Speed Auto Lock นั่นเองนะฮะทุกคนและไม่พอนะครับยังมีระบบแจ้งเตือนลมยางมาให้ด้วยนะครับ TPMS นั่นเองนะฮะแล้วก็มีไฟเบรกหน่วย3นะครับไม่พอและอย่างสุดท้ายนะครับก็ยังมีกล้องมองหลังกล้อง 360 มาให้คุณในความปลอดภัยครบครันกันเลยทีนะครับเอาละครับออปชั่นของ Toyota All New Camry ปี 2024 นะครับทุกคนก็มาขนาดนี้นะครับก็แล้วแต่พิจารณาครับชอบก็รักหรือจะไปรถจีนก็ชอบกันก็ว่ากันไปนะฮะหรือจะไปดูแบรนด์ญี่ปุ่นกันต่อไปนะครับเขารับประกันระบบไฮบริดกันถึง 10 ปีกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนนี้นะครับก็มาถึงท้ายคลิปแล้วทุกคนก็ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับ